โอ้ยแต่แวด
หืม
เฮาไปพ้อผู้ชายยามกลางค่ำกลางคืนจั่งซี้น่ะมันสิดีบ่เอื้อย
โอ้ย เวลานี่ล่ะเป็นเวลาดีเลย
เอื้อย แต่ถ้าเกิดว่าเขาเฮ็ดอิหยังเราล่ะเราสิสู้เขาได้จั่งใด
โอ้ยบ่เคยได้ยินติ อยากได้ลูกเสือนั่นเดี๋ยวไปเขาเล้าไก่
เดี๋ยวเล้าไก่เกี่ยวหยังกับไก่
อืม บ่เกี่ยวแล้วบอกซื่อๆ
โอ้ย เอื้อยนี่ก็ไร้สาระบ้าบอ
โอ้ยไม่ต้องไปย่านดอกไปก็เอื้อนย่านอีหยังบ่มีหยังเป็นตาย่าน
อืมๆๆ
ไปเห็นยัง
ไก่ละเอื้อย
ยิงยาวปากกาไปชุบ ยิงชุบยิงชุบโอ้ยหาหัวมึงไอ้แบกแล้ว
ชนะอีกแล้วคอยชนะคอยได้เลือกก่อน
มึงเลือกผู้ใด
เอ้าคอยก็เลือกแต้แว้ดแล้วเนาะ
แต้แว้ดโอ้ย ใหญ่ๆกลมๆมึงก็เอาเลือกหมดเลยโอ้ยน้อยๆแล้วก็ให้เห็นกู
มันก็บ่ปานนั้นดอกคอยเป่ายิงชุบชนะบ่แม่นว่าเขาสิเลือกข่อยดอก
เออแม่นแล้วล่ะกูคือสิว่าจังซั่นน่ะกูว่าเบิ่งทรงนะเบิ่งท่าทางแต้แว้ดมันสิมาทางกูเลยมักกูหลายกว่ามึงเนี่ยเออว่า
แม่นบ่
เออ
เฮ้ยเอาจังซี่ฮาซั่นน่ะเจ้าซอยข่อย แล้วข่อยสิเลี้ยงเหล่าเจ้าโอเคบ่
เอ้ย
โอเคบ่
อ่ะมึงเลี้ยงอีหลีเด้
เออ
คันมึงเลี้ยง ซอย
ซอยให้ใจ
เออ นี่ เจ้าช่วยแหละ
สวัสดีจ้าว้าว
อ้าว
อ้าวมาพอดีเลยจ้ะ
นั่งจ้านั่งจ้าโอ้ยหัวหน้า
นางคอนจ้ะ
ตัวงามงามอ่ะ เออนะ
แต่แฟนกันบึ้มบั่มเขาเนาะ
โอ้เอ้ย
เอาแบบข้อยล่ะบ่งามติจ๊ะ
งามเหมือนกันจ้า
แม่นอุ้ยคนงามไปสิต้องนี่น้ำเย็นเย็น
แมนแมนแมนพอหอบเมื่อยๆ
พอดีเลยอ้ายโอ้ยงามพร้อมเมื่อยๆเลย
เอ้ยกินกันไปจ้ะ
อ่าจ้ะกินเลยจ้ะกินเลยแต่แฟนกินเลยจ้ะ
อื ม
เดี๋ยวข่อยเอาไปก่อนเดี๋ยวก่อนเนาะข่อยมันได้หิว เดี๋ยวบอกกันไปก่อน
โอ้ จ้าเออกันกันหิวก็ ฝากกินได้เลย
จ้ะ
อืม
อันมาฮอดกันโดนละติ
กัดบ่โดนบันไดจ้ะว่าแต่กินอย่างมาแล้วบ่จ้ะสั่งกับข้าวสั่งได้เต็มที่เลยนะจ้ะไอออสเลี้ยงเอง
ฮะ
เอ้าอีหลีติ
เอ้ยให้ใส่ว่ามึงสิเลี้ยงคันกูซอยมึงอะฮะ
จ้อยหยังอ่ะ
อ๋อบ่มีหยังหรอกจ้ะไอ้เว้าเล่นไอ้เลี้ยงเองสั่งได้เลย
เออ
ก็ สั่งให้เต็มที่เลยเด้อ
เออ
เต็มที่เลยจ้ะ
คืออยู่
อันข้อยปวดเหี่ยวไหมเอื้อย
เอ้า
ฮะ ปวดปวดเยี่ยว ปวดเยี่ยวติ มึงก็ออกฤทธิ์ไปเถอะวะโอ้ย
เออเข้าไป
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องยากเลย เป็นหน้าที่ไอเองสุภาพบุรุษซ้ำเยี่ยวซื่อๆบ่นักหนาหรอกไป
เด้ออีหลีติ
ไอ้เหี้ยตัวนางอยู่นี่ละเอออยู่กันกันเลย
บ่เป็นหยังจ้ะเอื้อย
ไอ้พาไปเอง
เอามาด้วยสนะ
เออ
ผมยังแต่แวด
เออ
บ่ต้องเป็นห่วงดอกหลายกว่านี้เราก็เฮ็ดมาแล้ว
อิหยังหลาย
หมายถึงว่าซอยหลายกว่านี้เราก็ซอยมาแล้วบ่ต้องเป็นห่วง แต้แว้ด
หืม
เห็นมาแต่ดนแล้ว บ่เห็นกินน้ำเลยอะบ่หิวบ่
บ่ทันหิว
กินจักหน่อยก็ได้ เดี๋ยวอ้ายป้อนก็ได้มะ
ข้อยบ่ทันอยาก
อ่าเดี๋ยวอ้ายป้อนบ่เป็นหยังดอกแซ่บคือหยังนี่เดะอยากให้ลอง
เออ ก็ได้
หยุด อย่าฟ้าวกิน
อิหยัง
กระบักเนี่ยมันใส่ยาลงในน้ำนี้
ยาอิหยัง
อย่านอนหลับ
เจ้าให้จังซี่กับข่อยได้ไงฮะ ใส่ยานอนหลับให้ข่อยได้ไงฮะ
อ้ายขอโทษอ้ายขอโทษอ้ายสัญญาว่าต่อไปอ้ายสิบ่เฮ็ดอีกแล้ว
บ่แม่นสุภาพบุรุษเห็นแก่ตัวเห็นแก่ตัวที่สุดเลย
เห็นแก่ตัวจังไหน
ก็เจ้าสิมีแห้งคนเดียวติคอยอ่ะก็อยากมีแห้งน้ำคอยอ่ะก็อยากมีแห้งน้ำ
ฮะ อยากมีแฮง
อ้อถ้าสมมติว่าคอยรับไปน่ะเจ้าเจน
ลีลาอันเสด็จ
เห็ดสะเดวของคอยเจ้ ฮะ ลูกบ่อยู่บ้านคอยดิใบไม้บ่มีแล้ว
เป็นหยังอ่ะ
คอยเด็ดหลายคอยเด็ดหลาย
โอ้ยก็สั่นน่ะขอไปเบิ่งต้นไม้อยู่บ้านได้บ่
หายังสั่นไป
ฮะ อันนี้กูผิดบ่เนี่ย อุ้ยอุตส่าห์หวังดีแท้ๆเลย จะได้กันจังได้ล่ะกินให้มันนอนหลับไปเลย